สามอย่าง
ตลาดนัด
140 นะคะ ที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ
ตลาดนัด ตลาดนัด
สามอย่าง
ขนมก็เยอะแยะ
มาเลย มาเลยครับผม พริกกระร่วมได้ ผมก็เทศกระร่วมได้ครับผม ผักใบกับแม่ต้นหอม ผักชีได้ทุกอย่าง จากสามอย่างห้ารวมเหลือสามอย่างสี่ ขนาดยืนขายฟังแม่ลูก ย่านางแมวที่ต้องปากประทานเลยลูก พวกแม่ลูกสาม
อยู่ได้จักวัน
ว่าอันนี้อยู่ได้ 10 วัน ตัวนี้นะ ตัวนี้ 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 แล้วก็หมูหยอง อันนั้นอีก 2 วัน
อันนี้ 2 วัน
เพราะมันเป็นสด ถ้าเพี้ยอยู่ได้เป็น 10 เหมือนกันฝั่งนู้น เพี้ยไล่ไปเลยแต่บักนัดไป อยู่ได้ อันนั้นก็อยู่ได้ 7 วัน เปิดไว้
สามอย่าง 40 บาทครับผม เดี๋ยวมาเลยครับ ร่วมเลย
คือกันบ่ เอานี่ไป
สามอย่าง 40 บาท
เอานั่นแหละ
ได้เลยนะครับ รวมได้ทุกอย่างครับผม อันนี้เริ่มคนหาเนี่ยเดี๋ยวไปว่าจะเห็นกับเขาจากสามอย่างห้าพวกขายหนึ่งขายสามอย่างสี่นอนบน
5 บาท
บนกับคนที่ลีเหรอ เราจะโต๊ะแก้มือตลาดนัด
เอาแม่ใส่ถุงให้ เอา 700 เหมือนเดิมไหม เอาน้ำกันมาค่ะ
สามอย่าง 40 บาทครับผม มาเด้อ
มาตลาดนะคะ โอ้ เนื้อวัว
แคบหมูมีนะคะ 60 100 นะคะ แคบหมู 100 ค่ะ จากสุดยอดเลยค่ะ ของแข็งอย่างไรของแข็ง
ของแข็งเลย
เอาถั่วให้สามถุง
ครับผม
ใส่งาบ่ค่ะ
ใส่จ้า ขายบ่ทันเลยสิเจ ขายดีค่ะ ขายบ่ทันเลยเจ้าน่ะ
เราบอกว่าเราก็เตรียมถาดเลยวันนี้ ขอบคุณนะครับ
บ่ ทุกเทื่อก็จะเต็มถาดบ่นี่ พี่ก็หมกปลา